สวัสดีครับ วันนี้ผมพา มาติดตามผลงานปุ๋ยทรานฟอร์มกับ ไร่มันสำปะหลังที่ ตำบลเขาน้อยอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีของลุงเหน่งนะครับ หลังจากที่แนะนำให้แกใช้ปุ๋ยทรานฟอร์มไปนะครับ เรามาดูผลงานกันเลยนะครับ เรียกว่าปุ๋ยเนี่ยช่วยให้โตเร็วโตไวนะครับ แล้วก็ หัวดก หัวใหญ่นะครับ ตอนนี้มันก็อายุอยู่ที่สามเดือนกว่านะครับ เดือนที่แล้วผมก็มาดูผลงาน เดือนนี้เราตามมาดูอีกทีนะครับนะ อ่ามาดูหัวมันเลยครับ นี่อายุสามเดือนกว่านะครับ เปรียบเทียบกับขวด เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เรียกว่า หัวได้ใหญ่ขนาดนี้ครับ นี่สามเดือนกว่านะครับ เรียกว่าลุงเน่งเนี่ยพอใจผลงานนี้มาก แล้วก็ หัวดกด้วยนะครับดูนะครับ รอบต้นเลยนะครับ หลังจากที่ใช้กับ มันสำปะหลังแล้ว แกก็ยังนำไปใช้กับข้าวโพดได้อีก แกบอกว่าพอใจผลงานมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนที่สนใจปุ๋ยทรานฟอร์มนะครับ หรือต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยนี้ ติดต่อผมที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ